สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับเอิญที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพ วันนี้จะมาแนะนำ Toyota ALTIS นะคะ 1.8 ตัว E คันนี้เลยปี 2017 นะคะ Minor Change เรียบร้อยเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ ALTIS ไว้ใช้งานรถที่ราคาจับต้องได้ต้องแนะนำเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมเลขไมล์เพียง 140,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ทะเบียนรถ 6กไก่ดชดา 7506 นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยเลย ก่อนรับชมคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก่อนนะคะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้ชมกันเลยนะ พามาชมกันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้มาพร้อมไฟนะคะ ที่จะได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ มีไฟ daytime นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทั้งหมด 4 จุดพร้อมกับตัวกระจังหน้านะคะ โครเมียมนะคะ ทั้ง 2 เส้นแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ พร้อมทะเบียนสวยๆแบบนี้เลย กันชนด้านหน้าจะเป็นสีดำ4เส้นนะคะ พร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ ที่ติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ จากโรงงานด้วย ถัดมาเลยนะคะ ตัวรถคันนี้มาพร้อมยางที่จะได้นะคะ เป็นยาง Bridgestone ปี 2020 สัปดาห์ที่ 30 ด้วย ได้ยางใหม่ๆนะคะ ดอกยางหน้ายางนะคะ ก็ใช้งานได้เลยนะคะ ยาวๆเลย พร้อมแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ หัวน็อต 5 รูแบบนี้เลยนะคะ ตัวแม็กคันนี้เป็นแม็ก two-tone สีดำตัดสีโครเมียมนะคะ แบบนี้เลย บอกเลยว่าซื้อไปนะคะ ใช้งานได้ยาวๆหลายปีเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าใช้หนักใช้เบานะคะ แต่ก็ได้ยางปีใหม่ไปด้วยเลย ถัดมานะคะที่แก้มตัวรถนะคะ มีโลโก้ของตัว Duo VVTi นะคะ ที่ด้านข้างนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่ารถคันนี้เป็นบอดี้เดิม โครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอน ที่สำคัญชิ้นของตัวรถคันนี้นะคะ ก็สติกเกอร์โลโก้อยู่ครบแบบนี้ ให้ลูกค้าได้เห็นว่าไม่มีทำสีที่แก้มตัวรถมาแน่นอน มาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ กระจกมองข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับตัวโครเมียมนะคะ คาดที่รีดน้ำฝนนะคะ ด้านล่างของกรอบกระจกมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนี่ มาพร้อมตัวรถนะคะที่เป็นล็อกรถปลดล็อกจากรีโมทนะคะ มาพร้อมตัวรถที่ได้จับภายในด้านนอกของตัวนี้จะเป็นสีดำคาดด้วยโครเมียมนะคะ เงาๆแบบนี้ กระจกโลโก้นะคะ Toyota ให้กับลูกค้าได้เห็นแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่ากระจกเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอนนะคะ เพราะว่ารถที่บริษัทรับเข้ามานะคะ เป็นรถที่คัดเกรด A ด้วย ถัดมานะคะ ตัวยางเส้นที่ 2 ก็เป็นยาง Bridgestone เช่นเดียวกันนะคะ หน้ายางดอกยางก็ยังแน่นๆหนาๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวแม็กนะคะ ที่ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทแบบนี้ด้วยเลยนะคะ หัวน็อต 5 รู พร้อมกับตัวแม็กสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย ด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมไฟท้ายที่เป็น LED เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังของฝากระโปรงคาดด้วยโครเมียมเงาๆแบบนี้โลโก้ด้านหลังก็อยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ของตัว Corolla Altis นะคะ 1.8 ตัว E ด้านหลังคันนี้มาพร้อมกับตัวรถนะที่จะได้ก็คือไฟทับทิมด้านท้ายนะคะ ของตัวรถที่ติดตั้งมาให้เพิ่มนะคะ จากโรงงานเช่นเดียวกัน ตัวท่อของคันนี้ก็เป็นท่อเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นท่อเดิมๆนิ่มๆนุ่มๆแน่นอนนี่ มาพร้อมกับตัวทะเบียนรถ 6กไก่ดชดา 7506 ป้ายกรุงเทพเรียบร้อยเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะมีในส่วนของตัวไร่ฝ้านะคะ ติดตั้งมาให้นะคะ เดิมๆจากโรงงานมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ที่ยังติดตั้งมาให้ลูกค้านะคะ จากภายในตัวรถ นี่กระจกเดิมๆต้องมีโลโก้ของตัว Toyota แบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายด้านซ้ายด้านขวานะคะ ก็ไม่มีนะคะในส่วนของสภาพแตกหรือว่าหลอดไฟขาดนะ แต่ตรงนี้นะคะ เช็คให้นะคะ วันที่ลูกค้ารับรถให้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวเอิญจัดการให้แล้วก็ดูแลให้นะคะ ถัดมาเลยยางเส้นที่ 3 เป็นยางของ Bridgestone อีกเช่นกันนะคะ ปี 2020 ตัวแม็กคันนี้ถือว่าสวยเลยไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทด้วย ให้ลูกค้าได้เห็นกันแบบนี้เลยนะคะว่าแม็กคันนี้สวยจริงๆ แล้วก็ได้ยางปีใหม่ด้วยเลยนะคะ ปี 20 ก็ถือว่าไม่เก่าแล้วอ่ะ Toyota นะคะ ที่กระจกอยู่ครบเลยนะคะ โลโก้ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งมาให้นะคะ สีกระจกก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะ นี่ กระจกเดิมหมดเลยนะคะ มีโลโก้ Toyota นะคะ อยู่ครบทุกจุดแบบนี้ให้กับลูกค้าได้เห็นแล้วก็มั่นใจโลโก้นะคะ VVTi ด้านซ้ายด้านขวาอยู่ครบแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวยางคันนี้เส้นที่ 4 ก็เป็นยาง Bridgestone เช่นเดียวกันนะคะ เป็นยางปี 2020 หมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวแม็กนะคะ คันนี้ก็แม็กสวยทั้ง 4 เส้นเลย ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลยนะคะ ถือว่าแม็กไม่ต้องเก็บรายละเอียดเลย เพราะว่าเข้ามาแบบนี้ก็สวยอยู่แล้ว สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ 469,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถมือเดียวบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะ แนะนำนะคะคันนี้ไม่ต้องแต่งเติมอะไรเพิ่มนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เขาสวยอยู่แล้ว เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของภายในของคันนี้กันเลยลูกค้านะคะมาชมในส่วนของภายในคันนี้กันเลยนะคะ มาที่แผงประตูด้านขวานะคะแต่ ในส่วนของคันนี้จะคาดด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ คาดด้านข้างของตัวรถเป็นที่จับนั่นเองนะคะ พร้อมกับที่อิงไหล่นะคะ ก็จะเป็นหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวรถคันนี้มาพร้อมที่วางขวดน้ำด้านข้างของตัวรถนะคะ ทั้ง 2 จุดเลยนี่ ที่จับภายในของคันนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ เงาๆเลยนะคะ พร้อมกับตัวล็อกรถปลดล็อกภายในรถนะคะ ก็คือตัว central lock นะคะ ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ กระจกของคันนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้าของคนขับนั่นเองนะคะ ภายในของคันนี้ถือว่าใหม่มากๆเลยนะคะ ไม่ช้ำเลยสติกเกอร์นะคะ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ ก็เป็นสติกเกอร์นะคะ ที่คอยบอกในส่วนของตัว เติมลมนั่นเอง ยังอยู่ครบไม่มีรอยงัดแงะแกะเกาใดๆนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่าโครงสร้างของคันนี้ก็เป็นโครงสร้างเดิมๆเช่นเดียวกัน สติกเกอร์ทุกจุดอยู่ครบนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นเครื่อง 1.8 ตัว E นะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นของเขาจริงๆ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะคะ ถ้าเกิดตรงรุ่น แต่ว่าคันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ได้รถนี้มานะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนเบาะเลย เพราะว่าคันนี้เปลี่ยนมาให้แล้วนะคะ คันนี้เอาไปหุ้มนะคะ เป็นเบาะหนังให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ดูแลง่ายรักษาง่ายทำความสะอาดก็ง่ายนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะ ออปชั่นภายในคันนี้นะคะ มาพร้อมกระจกนะคะ ที่เป็นพับไฟฟ้านะคะ ปรับในเรนกระจกเป็นออโต้เรียบร้อยเลยนะคะ ควบคุมการใช้งานของคันนี้จะเป็นตัวกุญแจ ข้อดีของกุญแจก็คือปั๊มง่ายนะคะ เวลาเอาไปปั๊มราคาการรักษาบำรุงนะคะ ค่อนข้างที่จะถูกกว่ารีโมทนั่นเองนะคะ ภายในของคันนี้ก็ถือว่าออปชันนะคะของตัว E ก็จะประมาณนี้นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน1ฝั่งนะคะ รับสายวางสาย ตัวนี้จะยังไม่ได้รองรับ แต่ว่ามีในส่วนของการเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องได้เลยนะคะ จากตัววิทยุนั่นเอง เพดานด้านบนของตัวรถนะคะ ไม่มีร่องรอยอักขระหรือว่ายันใดๆด้วยนะคะ บอดี้สภาพของคันนี้บอกเลยว่าใหม่จริงๆ ซื้อไปนี่คือแบบใช้งานได้เลย เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าครบเครื่องครบจบมากๆ เรามาดูภายในกันบ้าง นี่ ตัวคันนี้นะคะมาพร้อมวิทยุนะคะที่เป็น FM AM CD นะคะ ดู DVD นั่นเอง นี่ แอร์นะคะเป็นแอร์อนาล็อกก็คือเป็นแอร์หมุนนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดสภาพของตัวเกียร์นะคะ เป็นโครเมียมเงาๆนะคะ บอกเลยว่าใหม่จริง มีตัวสปอร์ตให้กับลูกค้าด้านข้างของตัวรถเป็นแบบกดปุ่มมาด้วยนะคะ พร้อมกับตัวที่วางแก้วนะคะ ทั้งสองฝั่งพนักอิงไหล่นะคะ ก็จะเป็นหนังเรียบร้อย พร้อมกับที่ใส่เหรียญด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านล่าง ก็จะมาพร้อมกับที่เก็บสัมภาระของคันนี้นะคะ ถือว่าครบเครื่องครบจบมากๆเลยนะคะ เรามาดูด้านในกันบ้างนี่ หนังดำนะคะ มาพร้อมตัว รถที่ยังอยู่ครบ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือนะคะ อยู่ครบเลยสำเนารถก็ปริ้นถ่ายไว้ให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ พร้อมตัวรถนะคะที่เป็นรถมือเดียวสำหรับคันนี้นะ เนี่ยถือว่าไม่ช้ำเลย ด้านหลังตัวรถนะคะ ก็ถือว่ากว้างมากๆนะคะ สายคาดเบลต์เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมเบาะนะคะ ที่เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกัน พื้นที่ของเครื่อง 1,800 นะคะ ก็จะกว้างมากๆเลยนะคะ ใครที่หาอยู่แนะนำนะคะ รีบจับรีบจองเลยนะ เพราะว่าสีนี้นะคะ นานๆทีนะคะ เขาจะเข้ามาให้กับลูกค้าได้เห็นด้วย เดี๋ยวพาลูกค้านะคะ ไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่ากว้างขนาดไหน นี่ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ มาดูภายในกันบ้าง ด้านหลังของตัวรถนะคะ มีที่ชาร์จแบตนะคะ ติดตั้งมาให้นะคะ ทั้ง 2 จุดเลย ไม่ต้องแย่งกันนะคะ มีให้นะคะทั้ง 2 จุดเช่นเดียวกันนะคะ ชาร์จแบตได้เลยสะดวกสบายแน่นอน มาพร้อมกับด้านหลังที่มีกระเป๋าจิงโจ้ติดตั้งมาให้นะคะ กับลูกค้าเช่นเดียวกัน คุ้มคันนี้นะ เนี่ยลูกค้าอยากเอาไปทำมาหากินนะคะ เอาไปวิ่งขับแกร็บนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ารถคันนี้ปีค่อนข้างที่จะใหม่อยู่เลย นี่เรามาดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังของคันนี้กันบ้างดีกว่า ที่จริงไม่ต้องซื้อไปใช้งานก็ได้ ซื้อแบบว่าไปแบบขับออกต่างจังหวัดขับในกรุงเทพก็ได้เหมือนกันนะคะ ขับไปทำงานก็ได้ หัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อย เม็ดอาร์คโครงสร้างของตัวรถนะคะ อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ให้กับลูกค้าได้มั่นใจว่าบอดี้โครงสร้างของคันนี้บอดี้เดิม สีเดิมไม่มีสาดสีมาแน่นอน นี่ ด้านหลังของตัวรถนะคะ พื้นที่ก็ถือว่ากว้างเช่นเดียวกันนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้เลยนะคะ ประมาณ 3-4 ใบใหญ่ๆ ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้นะคะ ไม่เคยติดแก๊สนะ นี่เบนซินล้วน ให้ลูกค้าได้เห็นเลยด้านหลังของตัวรถนะคะ ไม่มีในส่วนของตัวขุดเจาะใดๆนะคะ บอดี้โครงสร้างด้านหลังเดิมๆ ทางมะพร้าวด้านซ้ายด้านขวาตัวซีลอยู่ครบ ถุงเครื่องมือก็ยังอยู่ครบ แม่แรงอยู่ครบนะคะยางอะไหล่ก็เป็นล้อกระทะก็อยู่ครบเช่นเดียวกันนะคะ ให้กับลูกค้าได้มั่นใจว่าโครงสร้างของคันนี้สวยเดิมจริง นี่ เดี๋ยวพาลูกค้านะคะ ไปชมในส่วนของตัว ด้านหน้ากันบ้างว่าคันนี้ห้องเครื่องเป็นยังไงช้ำหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเปิดในส่วนของตัวห้องเครื่องให้กับลูกค้าชมกันนะ ขออนุญาตเปิดก่อนนะคะ สีดำนี่เขาเป็นสีที่หายากนะคะ ต้องแบบว่าลูกค้าที่ต้องแบบรักรถอะ ถ้าคันนี้ต้องแบบรักรถเลย โอ้โห ห้องเครื่องใหม่มากเลยนะคะ นี่เป็นตัวเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เครื่อง 1,800 ตัวเครื่องก็จะใหญ่ขึ้นมาเลยนะคะ พร้อมกับให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่ามาร์คแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลย ตัวเครื่องมาร์คแต้มสีอยู่ครบนะคะ หัวน็อตของฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอด ตัว Toyota สลักที่ฝากระโปรงให้กับลูกค้าได้เห็นด้วยว่าคันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมๆเลย เม็ดอาร์คแผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะคะ พร้อมกับสติกเกอร์มอก.นะคะ ข้อควรระวังก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ นี่เลย หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอด ดูด้านแก้มนะ แก้มด้านซ้ายนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดเช่นเดียวกันนะคะ โครงสร้างตัวรถนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลย หัวน็อตของคันก็ไม่มีรอยไขรอยถอดเลยนะ นี่สวยๆเดิมๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่แบบว่าสนใจออกรถคันนี้นะคะ และก็ ไม่สะดวกนะคะ ที่จะเดินทางมาดูรถนะคะ ของเอิญก็จะมีรีวิว ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะชมรีวิวของตัวรถคันนี้เพิ่มเติมอีกนะคะ หรือว่าดูรูปรถนะคะของคันนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามเอิญได้นะคะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 นะคะ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ก็ได้ หรือว่าจะโทรมาสอบถามการออกรถนะคะ ของคันนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ตัวรถคันนี้นะคะ ออกง่ายได้ทุกอาชีพเลยนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 เท่านั้นนะคะ นี่ 9,000 นะฟรีดาวน์นะคะ นี่รถมือเดียวบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมเลย สนใจรีบติดต่อมาได้นะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าต้องการที่จะรับรถหรือซื้อเงินสดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าถ้าซื้อเงินสดจะมีแวต 7%นะ แต่ว่าเรื่องราคาถ้าลูกค้าถูกใจก็โทรมาคุยกันได้เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ว่างๆเลย 1.8 ตัว E ราคาตัวรถอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ว่างคันเดียวเท่านั้นที่เป็นสีดำสนใจนะคะ โทรมาสอบถามคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ